ครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ ผมกากำลังจะเดินทางไป โดมครับอาณาจักรสาวน้อยครับ วันแรก นะครับ ไป โอเคครับพี่น้องครับ อ่า ตอนนี้สวัสดีอีกรอบครับ พี่น้องครับ ผมก็ได้มาถึง อาณาจักรสาวน้อยแล้วครับ ผมครับพี่น้อง จอดรถแล้ว นะครับ เดี๋ยวจอดรถนี้จอดคันหนึ่ง แล้ว สีขี่อีก คันหนึ่งนะครับ แม่บ้านผมสิไปส่งเนาะ อยู่สุรินทร์นะครับ นี่จอดแล้วครับ เดี๋ยวจะไปไหว้ พระพิฆเนศครับ แล้วก็เอาเสื่อไปให้บอสนั่มนะครับผม บอสโจพิมพ์มาเมื่อสักครู่ครับ นี่ กะ มาหอดหมองหอดบอนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไผสิคิดเนาะว่าสิได้มานะครับ ซอยการซอยงาน นะครับโอ้ยนะครับ กลายเป็นอันนี้เลยบัดนี้ซันเดียว ซันเดียวก็ดีคือกันนะผมว่านี่เนาะ เออ <laughs> ใครจะไปคิดนะครับอ่า ก็ ใจหายจากหม่องหนึ่งดีใจ กับอีกหม่องหนึ่ง นะครับ เนี่ย ก็ มาซอยการซอยงานนะครับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นะครับ มาหอดหมองหอดบอล โอ้ยนี่ครับ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ ก็ จะทำให้มันดีที่สุดแหละครับพี่น้องครับ เพื่อ ความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อความ อ่า บันเทิงของ พ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ ขออนุญาตดับรถก่อน นะครับ ชึบ นะครับ เดี๋ยวก็ไปไหว้ องค์พระพิฆเนศครับ โอ้ย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ มาถือกล้องให้หน่อย มาถือกล้องให้เนี่ย เดี๋ยวค่อยเอารถไปจอดที่อื่น จอดขวางก็เจ้าไว้นี่ นี่พี่น้องครับ ไปตัวแบบนี้นะครับ มาบอกเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางครับ มาฮอดจอดถึงมาร่วมการร่วมงาน มาถือกล้องให้แหน่ มาถือกล้องให้แหน่
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย เอา นี่นะ มาตั่วบัดนี้ นี่ล่ะครับมา เอิ้นว่า มาฮอดจอดถึงเนาะ นี่นะครับ เอาดินสาวน้อยอาณาจักรใส่หัวก่อน รอดปลอดภัยสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วครับบัดนี้ โอ้ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ เบิ่งบารมีตั่ว ช่วยกันนะครับสร้างสรรค์ผลงาน โอ้ย ร้อนคัก ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม โอ้ ร้อนคัก มันเป็นช่องลมเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เลยเฮ็ดให้ลมมาตอนมรสุม โอ้ย นะครับ เพี้ย เบิ่งติล่ะขนาดธรรมดานี่มีลมแหม ไคแต่โดมบ่เป็นหยังเนาะขนาดโดมสูงสูง ลมมันมาทางนี้นะครับ มันก็เลย มันก็เลยบังโดมนะครับ มันก็เลยเป็นค้ำยันกันอยู่นะครับ ห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรี เออ ฮอดหัว บู๊ย แดดบ่อยากพากเบิ่งแหน่ เอ้า สู้กันต่อไปครับชีวิตคนเรา เออ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ อืม ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะ อืม จั่ง จั่งเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมทีหลังก็ได้ <laughs> เอฟ ซี แฟนคลับยิ้มได้นะครับ คนเฮ็ดงานก็ยิ้มได้ล่ะครับ อืม ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับบ่ได้ยิ้มบ่ได้หัว อ่า มันก็บ่มีความสุขเดะ คนเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะครับ ตาหน่ายแท้เนาะ โอ้ย เห็นสภาพแล้วมีแต่หดหู่นำเลา เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้อง ตาหน่าย เอเล่โลด เออ ลมฮ้อนได้นี่ อันนี้เป็น พระ พักรถจะข้าวหนึ่งครับ แล้วก็สิ ไปสุรินทร์ จากอำนวยไว้ครับ มาฮอดแล้วเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เบิ่งแยงบ้าน คิดดีทำดีครับ สิ่งดีๆมองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันต้องเป็นสิ่งที่ดี แม่นบ่ครับ ไป เดี๋ยวไปเอา ของ ไปเอาเสือกับซอกัน นะครับ ไปพี่น้องครับกะเดี๋ยวกะสิออกเดินทางไปแล้วกะบ่เอาของลงเดี๋ยวเอามาที่เรา ไม่ใช่เอาของมาลงใส่คันนี้ไง เออเอามาเอาลงเร็วๆโหกว่าจะถึงนะครับพี่น้องกะ สามชั่วโมงกว่านะครับ สามชั่วโมงกว่าเพราะว่ารถติดเนาะติดพี่น้องไป กรุงเทพ อ่ะกะโอเคครับเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเนาะนะครับถ้าเบิ่งรับชมรับฟัง อ่าหลายๆคลิป ซอยกันสร้างสรรค์ตัวเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ โอ้ เดี๋ยวแฟนผมก็จะขับรถ กลับกทมมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะบัด ขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ